สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ
โอเค
วันนี้อ้อมีส่งมอบรถหนึ่งคันค่ะ
เราถ่ายคลิป
ของคุณกมลรัตน์นะคะ นี่เลยลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ คุณกมลรัตน์แล้วก็คุณ นนทชัยนะคะ มารับรถรุ่น Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด LDA ค่ะ คันสีขาวมุกนะคะ คันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้หล่อๆเลยนะคะ 837,000 บาท อันนี้รวมค่าสีขาวมุกแล้วนะคะ นี่ด้านท้ายก็หล่อเช่นเดียวกัน ลูกค้าทำพิธีไหว้รถเรียบร้อยนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่มารู้จักกับเจ้าของรถเท่านั้นเองนะคะอ้อก็เลยพามาชมรถก่อน เกรด LDA นะคะ นี่ไว้แล้วพวงมาลัยเรียบร้อยนะคะ อันนี้จัดเตรียมให้ลูกค้า ด้านหลัง นี่นะคะ กว้างขวางเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะสำหรับคันนี้ น้องกมลรัตน์นะคะสองท่านมาเลยจ้า มาเข้ากล้องกันหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย มาจากไหนยังไงคะ
มาจากรามอินทราค่ะ
รู้จักกับพี่อ้อได้ยังไง
รู้จักจากเพจค่ะ
จากเพจ
เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊กนะคะศึกษานานไหมกว่าจะตัดสินใจซื้อรถ
ค่ะ เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งใช่ไหม <laughs> เดือนหนึ่งตัดสินใจซื้อแล้วรอรถนานไหม
ค่ะ ไม่นานค่ะ
รอรถก็ไม่นานเนาะคันนี้เนาะไม่นานเท่าไหร่เนาะ เป็นคนที่ไหนยังไงคะ จังหวัดไหน
เป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ
คนอีสานบ้านเขาเนาะไว้
ค่ะ
ครับพี่
อีสานเนาะไว้อีสานเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงดีใจพอเห็นรถแล้ว
ดีใจครับ
ดีใจค่ะ
มักบอ
มากค่ะ
มากครับพี่
งามบอ
งามค่ะ
มักตรงไหนของอีซูซุจ้า
มากแบบฟังก์ชันแล้วก็ไฟค่ะไฟตา ไฟตารถแล้วก็แบบมีความ
อ๋อไฟสวย จ้าไฟสวยกระจังหน้าสวยว่ากระจังหน้าสวยเนาะ
ค่ะ กระจังหน้าสวยค่ะ
สวยครับ
ตัวใหม่
ค่ะ
2022 นะคะ ถามนิดนึงเรื่องจัดไฟแนนซ์เรื่องจองยากปะ
ก็ยากค่ะ
ไม่ยากครับพี่
ไม่ยากเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันนี้ดาวไปเท่าไหร่จ้ะ
200,000
เราไป
9,000
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
9,200ครับ
2,000 กว่าบาทเนาะ
ครับ9,000 กว่าบาท
สารนี้รวมประกันชีวิตแล้ว
ครับพี่
ค่ะ
เนาะไฟแนนซ์ผ่านยากปะ
บอครับ
บอกกี่มือเองเนาะ
ทานง่ายครับพี่
จ้าโอเค แล้วก็โอนเงินลูกค้าโอนเงินมาจองเนาะ
ครับ
โอนเงินมาจ่ายเงินดาว บ่เคยเห็นหน้าเซลเลยบ่รู้จักโชว์รูมย่านบ่
โอเคครับ ยากนะครับ
กลัวไหมว่าจะไม่ได้รับรถอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ค่ะ ก็มีกังวลมาก
กังวลนะ
ค่ะ
กะย่านจังน้อยแหละเนาะบ่รู้จักกันเพิ่งสิมาเห็นหน้าเซลมือนี่แหละเนาะ
ครับพี่ ครับเพิ่งเห็นครับ
ค่ะ
จ้าวันนี้ได้ตามขอตกลงบ่เงื่อนไข
ตามค่ะ
ได้ตามตกลงครับ
ตามตกลงเลยเนาะโอเคจ้าก็วันนี้เลิกงามยามดีเนาะพี่อ้อขออวยพรเนาะ
ครับ ครับ
ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้รวยๆเฮงๆขอให้มี สิ่งดีๆเข้ามาจากนี้แล้วก็ตลอดไปขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองขนโชคขนลาภนะคะขนแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ครับ ครับ
มาในครอบครัวของเราขอให้วันนี้วันแห่งความหวังด้วยนะคะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่
ครับ สาธุครับ
เอารางวัลที่เท่าไหร่ดี
รางวัลที่หนึ่งเลยครับ
เอาที่หนึ่งเนาะเลขนี้นะคะเลขนี้เลขนี้โอเคไปลุ้นกันนะคะ
ครับ ครับสาธุ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ